วันนี้นะครับอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของกากบาทนะครับที่ขึ้นกระจายอยู่ตามมือของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสามตำแหน่งด้วยกันนะครับจะมีความหมายอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับตำแหน่งแรกก็คือใต้นิ้วชี้ครับถ้าคุณมีกากบาทใต้นิ้วชี้บ่งบอกว่าการงานของคุณจะเป็นที่ยอมรับจะเป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานประจำนะครับคุณก็จะได้รับการยอมรับนับถือในส่วนของความสามารถมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับองค์กรที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของธุรกิจส่วนตัวคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีลูกค้าประจำมีคนรู้จักนะครับในส่วนของแบรนด์หรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ในวงกว้างเลยทีเดียวครับว่าเป็นคนที่ทะเยอทะยานรักความก้าวหน้ารักความสำเร็จได้ด้วยครับตำแหน่งที่สองนะครับก็คือกลางมือนะครับระหว่างในส่วนของเส้นใจและเส้นสมองถ้าคุณมีกากบาทตำแหน่งนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัวพอสมควรเวลาคุณจะพูดจะทำอะไรเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ระแวดระวังตัวเสมอนะครับหลายคนเนี่ยนะครับมีสัญลักษณ์นี้ยังบ่งบอกว่าเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดนะครับในสถานการณ์ที่ค่อนข้างคับขันได้อีกด้วยครับถือว่าตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นคนที่มีเซนส์แม่นพอสมควรเลยทีเดียวครับจุดที่สามนะครับอยู่ที่เนินจันทร์จะอยู่ที่มุมมือนะครับถ้าคุณมีกากบาทตรงนี้ให้ระมัดระวังการเดินทางทางน้ำทุกประเภทเพราะนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะตกน้ำตกเรือหรือประสบอุบัติเหตุทางน้ำก็เป็นได้ครับหลายคนเนี่ยนะครับเคยเจอมาแล้วนะครับในช่วงของวัยเริ่มต้นนะครับเกือบเอาตัวไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังการเดินทางทางน้ำทุกรูปแบบได้ด้วยครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของกากบาทที่ขึ้นอยู่ในส่วนของตำแหน่งต่างๆบนมือของเรานะครับถ้าคุณมีกากบาทบนมือนะครับขึ้นตำแหน่งตรงไหนนะครับตามที่อาจารย์ได้พูดไว้ก็สามารถพิมพ์นะครับในส่วนของแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ